Durin เก่งแค่ไหน บอกเลยครับว่าเก่งมาก เก่งกว่าที่คิดไว้ค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งเป็นสาย sup นะครับ แล้วก็ทำ damage ได้ อารมณ์เหมือนเซียงหลิง บวกกับซินชิวธาตุไฟอะไรแบบนั้นเลยนะ ความสามารถหลักๆนะครับก็คือการแปะไฟนอกสนามแล้วก็ลดต้านทาน ซึ่งถ้าเกิดเล่นคู่กับแม่มดเนี่ยดีขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งใครที่รอ Alice นะครับหรือว่านิโคเนี่ยกดรอไว้ได้เลย อีกไม่นานแน่นอน ซึ่งมาที่ gameplay ครับ gameplay หลักๆนะครับจะมี สอง รูปแบบ ร่างแรกก็คือโหมดอ่อนโยนและ buff เพื่อนแทน สังเกตนะครับรูปแบบของไฟเนี่ยสีจะอ่อนแล้วก็เหมือนปกติทั่วไป ซึ่งร่างนี้นะครับจะเน้นการลดต้านทานที่เกี่ยวกับปฏิกิริยาธาตุไฟ แล้วก็สามารถทำ damage เสริมได้นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ อารมณ์เหมือนร่างนี้เกิดมาเพื่อสายลดต้านทานอะไรแบบนั้น แล้วก็มาที่ร่างที่สองครับ ร่าง Durin ข้าง ไฟจะออกโทน dark ๆมีความมืดๆ ซึ่งร่างนี้นะครับเน้นทำ damage และเป็น damage เสริมได้ ให้อารมณ์เหมือนน้องคีเวอร์ชั่นเปลี่ยนตัวและ ulti ไม่หาย ซึ่งบอกเลยของโคตรดี ซึ่งจะแรงไม่แรงหรือยังไงเนี่ย รอตัวเข้าค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน แต่นะ gameplay ที่เห็นวันนี้คือเก่งมาก ซึ่งความสามารถคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับผมเนี่ยคือน้องเก่งมาก เชฟผมเริ่มไร้ที่อยู่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเรื่องน่าเสียดายคือตอนบินเนี่ยน้องไม่ได้ใช้ปีกของตัวเองนะครับ หรือว่ามีแค่ผมที่เสียดาย มาที่เรื่องอื่นกันบ้างครับ เพราะว่าถ้าจบแค่นี้คลิปมันจะสั้นไป ก็คือมาที่ตู้กาชาครึ่งแรก จะประกอบไปด้วย Durin และเวนติ เวนติเวอร์ชั่นใหม่ เพราะร่างเก่าโดนแกงบ่อยเกินไป จนผันตัวเองจาก sup มาเป็น ดี พี เอส แทน skill แบบใหม่ครับ เมื่อเวนติรวบจะยิงออกเป็น damage ธาตุลมนะครับ แล้วก็ยิงทะลุด้วยนะ ให้ feel เหมือนยิงชิ่งครับ อยู่เป็น สิบ ก็โดนเป็น สิบ อะไรแบบนั้น ให้อารมณ์เหมือนเล่นโยอิมิยะเวอร์ชั่นที่ดีกว่า แล้วก็มีการ buff โบนัสธาตุคล้ายๆคนคนหนึ่งครับ แล้วก็ครึ่งหลังครับที่ตู้โคตรโหดอย่างกับโกรธผู้เล่น ซึ่งจะประกอบไปด้วยวาเลซ่าแล้วก็ซาโลเนน ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะหลายคนน่าจะรู้จักกันดี อีกตัวหนึ่งเป็น ดี พี เอส ไฟฟ้าที่โคตรเก่ง กับอีกตัวที่ลดต้านทานโคตรโหด ซึ่งใครที่มีเทพไฟหรือว่ามีอยู่แล้ว แนะนำให้ดันไปถึง ซี สอง นะครับ เพราะว่า ซี สอง สำหรับซาโลเนนคือเก่งมาก ส่วนวาเลซ่าสำหรับผมผมให้เขาเป็น ดี พี เอส ไฟฟ้า number one เลย เก่งแบบ top ดี พี เอส แน่นอนครับ แล้วก็มาถึงอีกตัวละครใหม่ที่ไม่พูดถึงกันไม่ได้ครับ ก็คือจาโฮดาหรือตัวละครที่โดนทำมีมเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้ gameplay นะครับจะเน้นพกธาตุไปทำ damage งงไหม อารมณ์เหมือนชาร์จก้าที่ดูดธาตุไปทำ damage แต่จาโฮด้าเหมือนพกธาตุลมมาใส่ลูกโป่ง และเอาลูกโป่งนั้นโยนใส่ศัตรูอะไรแบบนั้น ซึ่งก็หิวได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวละครสี่ดาวอย่าคาดหวังความเก่งเยอะนะ เว้นแต่ว่าคุณจะดันไปถึง ซี ห้า ซี หก อะไรแบบนั้น แล้วก็มาที่เรื่องรองสุดท้ายที่ทำผมกรี๊ดคาไลท์ก็คือเฮอร์ตาจำผิดครับขออภัย Alice หรือว่าแม่น้องคี ซึ่งคนอวยเยอะมาก ใครเล็งไว้นะครับ แนะนำว่าให้เปิด Durin ด้วยนะ เพราะว่า สองคนนี้เกิดมาเพื่อเล่นด้วยกันแน่นอน แต่ณวันนี้ผมขอเทใจไปที่อักษรแม่มดเอ็นแทนละกัน ซึ่งก็คือนิโคนั่นแหละครับ ตอน teaser ออกมารู้สึกเฉยๆนะ แต่พอเข้ามาในเกมคือแบบตัวมัมตัวแม่อะไรขนาดนั้นนะแต่คิดว่าน่าจะอีกสักพักนะครับกว่าตัวจะเข้า งั้นขอเทหมดหน้าตักให้น้องโคลัมบิน่าเหมือนเดิม แล้วก็มาที่เรื่องสุดท้ายครับก็คือโค้ดอย่าลืมไปกรอกกันนะ ถึงจะราวๆประมาณเกือบสองโลนะครับ แต่อาจจะช่วยได้ เพราะว่าช่วงนี้ตู้โหดมากทั้งเกมพี่และเกมน้อง ซึ่งไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากดูคลิปไกด์ Durin ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ ใครคิดเห็นยังไงกับแผน หกจุดสาม หรือว่าจันทราที่ สาม ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเค ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขออนุญาตบิด